สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการกรรมลิขิตครับ และคืนนี้ผู้ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์กรรมให้กับเราก็คือคุณประยงมูลสาระ กับเรื่องราวของชีวิตในช่วงวัยหนุ่มเมื่อสามสิบสี่ปีที่แล้วหลังจากที่เขาได้บวชเรียนจนจบนักธรรมโท เขาเชื่อว่าการกระทำของเขาในช่วงวัยนั้นเป็นที่มาของเนื้องอกบนแผ่นหลังของเขาที่ปรากฏอยู่จนถึงทุกวันนี้ และเนื้องอกนั้นเป็นร่องรอยหลักฐานของกรรมที่เขาได้เคยก่อเอาไว้
แต่หาเรื่องกูบอกนะ เฮ้ย เฮ้ย
บวชเรียน ได้ประมาณสองปี บวชเป็นเณรก็รู้สึกว่าคนจะ เลื่อมใส
อ้าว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 เอ้ย อะไรกันล่ะเนียนยง
อ๋อ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ พอเดินผ่านมาก็เห็นไอ้สดกับไอ้หมายอ่ะกำลังชกต่อยกันอยู่
เฮ้ย พอได้แล้ว
นี่อะไรกันเนี่ย พวกเองถึงได้ถึงมาชกต่อยกันในวัดวาอารามอย่างนี้
ก็สวัสดีครับผมเรียกมาทำงานมาทำเป็นหูทวนลมและพูดจากวนประสาทใส่ผมอีกด้วย
ไอ้หมายเองเอาแต่พูดเอาดีเข้าตัว ข้ามึงล้างบาตรเสร็จยังไม่ให้ข้าไปถูกุฏิอีกข้าบอกว่าขอพักหน่อยเองก็หาว่าข้าอู้
หรือไม่จริงล้างบาปใบสองใบทำเป็นเหนื่อย
เองก็ลองมาทำดูบ้างสิ วันๆเอาแต่พูดหรอกว่าข้าไม่เห็นเองทำอะไรเลย
ก็ข้าพี่เอกข้าสั่งเองทำเองก็ต้องทำ
ไม่สนว่าข้าไม่ใช่ขี้อ้าเอง ถือว่าจะโตกว่าจะมาข่มไม่กลัวหรอกเว้ย
หยุดหยุด
พอแล้วแล้ว ไอ้บุญนี่เอาดาบมาครอบหัวข้าทำไมวะทำไมวะ
ไอ้ไม้ เอ็งตอบข้ามาสิว่าเวลาถังครอบหัวเอ็งอยู่เอ็งเห็นอะไรมั่ง
เหม็นครับกระถางมันปิดอยู่ผมเห็นอะไร
แล้วเวลาถอดถังออกอ่ะรู้สึกยังไง
ก็สว่างหน่อยสิครับ
เออ ถังนั่นน่ะเปรียบเสมือนความโกรธความโมโห ถ้ามันครอบงำใครแล้วอ่ะจะมองไม่เห็นอะไรเลย ในเมื่อเอ็งมองอะไรไม่เห็น ก็จะทำร้ายทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วผลเป็นยังไง เจ็บทั้งคู่เลย ถ้าละมันได้มั่ง ก็จะมีแสงสว่าง
จบนักศึกษา ธรรมโท สิบแปดปีสึกออกมา
ก็น่าเสียดายนะโยม เณรยงน่ะออกจากเฉลียวฉลาด สอบได้นักธรรมชั้นโทแล้ว ถ้าบวชเรียนอีกไม่นานก็จะสอบได้นักธรรมชั้นเอก ต่อไปอาจจะได้ถึงปริญญาก็ได้
ขอรับหลวงพ่อ ไอ้ผมอ่ะก็แก่เฒ่าลงทุกวันไม่มีเรี่ยวแรง ก็อาศัยเณรนี่แหละมาช่วยทำมาหากิน ที่นาเราก็มีไม่ใช่น้อย คันจะไปจ้างเขาเราก็ไม่มีเงินไม่มีทองหลวงพ่อ มันสุดวิสัยจริงครับหลวงพ่อ
เอาเถอะเอาเถอะถ้าหากว่าบุญวาสนาของโยงเมีย ภายภาคหน้าอาจจะได้กลับมาอาศัยร่มผ้ากาสาวพัดอีกก็ได้ เข้ามาใกล้ๆหน่อยที่โยง ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้อยู่ดีมีสุข ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินให้ดี ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองนะ คุมสติตั้งมั่นไว้ให้ดีนะโยงนะ จะได้ไม่เผลอไปทำอะไรโดยขาดสติเข้า
ครับหลวงตา
ก็ คนเกิดวันพุธล่ะ ใจผงผาง นักเลง ตอนโมโหแล้วใคร ใครพูดไม่ได้หรอกผมสึกออกมา หลังจากนั้นก็มาทำนาแล้วก็ฝึกมวยไปด้วย ฝึกเองก็พ่อผมเป็นมวยนักมวย
เออหนักเข้าไว้เข้าไว้ เข้าไว้ อ่าสมใจไปไหนมาละจ๊ะ แต่งตัวเจ้าสวยเชียว
สวัสดีจ้ะนะ
สวัสดีจ้าอืม
แม่ฝากแกงมาให้จ้ะ
โอ้โห ลาบปากไว้ยงวันนี้
พ่อ
แกงบ้านเนี้ยเขาอร่อยขึ้นชื่อเชียวนะเว้ย ขอบใจมากนะสมใจ ฝากขอบใจแม่เองด้วย เดี๋ยวข้าจะไปฉลองน้ำใจแม่เองให้หมดปิโตเลยเว้ย
จ้ะ
เหลือให้ฉันบ้างนะ
เออได้เดี๋ยวเหลือไว้ถ้วยหนึ่ง เออจ้ะ
นี่พี่ยงจะลงแข่งงานวัดเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะสมใจ แล้วก็สมใจอย่าลืมไปเชียร์พี่นะ
ไปอยู่แล้วจ้ะเพราะยังไงพี่ยงก็ชนะอยู่แล้ว
เรื่องนี้มันแน่นอนอยู่แล้วสมใจ
เข้าค่ายมวยพอเขาเห็นไอ้นี่ดีไว้ ใช่ได้ไหมมันก็ชักชวนผมเข้ามา แต่ก่อนเนาะถ้าไม่น็อก ก็เสมอ
ลุงเชจะต้องแก้ไขสถานการณ์ความช้าของตัวเองให้หลุดไปให้ได้ ต้องตีให้ได้เยอะ
เที่ยวงานไหนมีมีมวยชกขึ้นชก ไม่มีก็เที่ยวไปเรื่อยๆกลางคืนเที่ยวกลางวันต้องกลับมาเลี้ยงวัว ทำมาหากินตามปกติ
โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ เออ เอ้ยไป โอ้ยร้อนร้อนเร็วเดินเร็ว โอ้ยเฮ้ย เดินสิวะ เดินไอ้งัวบ้า
พอ ลาก ได้สองเที่ยวหรือสามเที่ยวเนี่ยมันเหนื่อยยังไงไม่รู้พอมาถึงที่ทรายมันก็ ปลดแอกเลยพอมันปลดแอกแล้วก็ชนกัน
ทีเนี้ยเองจะได้รู้ว่าเองกับข้าเนี่ยใครจะแน่กว่ากัน
มันไม่ร้องแต่มันดิ้นดิ้น ไปดิ้นมาแล้วพอตีทีไรมันก็วิ่ง รอบต้นไม้ละ ทุรนทุรายสัตว์เนาะถ้าถูกตีมันก็จะหนี <laughs> หนีให้พ้นละแต่มันไม่พ้นหรอกเรามัดมัน
นี่ทำดีตั้งแต่ทีแรกก็ไม่ต้องเจ็บตัวแล้วเดินมาเร็วๆเดินมา
สงสารมันไม่ได้หรอกตอนเราทำงานเนาะ เราต้อง ใจแข็งหน่อยถึงจะจะเสร็จ
ไปเดินเดินเดิน เดินไปเร็วๆข้าวยังมีให้คนอีกตั้งเยอะเร็วๆยกไปขับซะก่อนไป หลังอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าโดนอย่างนี้อีกเข้าใจไหม เฮ้ย
ก็จับมาเทียมเกวียนอีกทีนี้วิ่งถึงบ้านแล้ว
สมใจจ้า พี่รักสมใจจังเลยอ่ะแล้วก็พี่อยากจะแต่งงานกับสมใจเร็ว
แหมพี่อ่ะ แล้วนี่พี่ไม่ต้องไปเตรียมตัวขึ้นชกเหรอจ๊ะ
ๆอืม นี่สมใจ สมใจก็รู้นี่ระดับพี่แล้วเนี่ยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากหรอก ทางนู้นตั้งหากที่จะต้องเตรียมตัว เตรียมตัวโดนน็อกด้วย
ยง
เอาคุณมี
อุ้ยมันนั่งจีบกันอยู่ได้หาตั้งนานเอาไปไปแต่งตัวได้แล้ว
โอ้ยบุญมีเอ้ยถ้าเป็นหน้าตาตื่นไม่ได้ข้าน่ะพร้อมเสมอแล้วว่ะไหนละคู่ชกข้าไปเอามาสิ
โอ้ทำปากดีเถอะมึงเนี่ยไอ้ดำใหญ่เนี่ยมันเก่งขนาดไหนก็ไม่รู้ มันเคลี้ยงปูอย่างเองอะตกเวทีไปหลายรายแล้วไปไปเตรียมตัวได้แล้วไป
โถเว้ย ไปก่อนเลยไป
เออ
เออสมใจจ้ะ สมใจอย่าลืมไปเชียร์พี่นะ
จ้า
เที่ยวเตะเราสมัยก่อนเนาะ ผมเริ่มชกมวยไม่ฟิตแล้ว พอมาตีกับ คนที่ตัวหนากว่าด้วยนี่ <laughs> กอดวัดเวียงกันเขาก็ทุ่มทุ่มลง
เฮ้ย
แต่ว่ารุ่งศิลาไม่ ยกสี่อยู่นะครับตอนนี้
วิ่งเข้าไปทีไรมันทุ่มลงทุกที่ สามครั้งผมรู้สึกว่ามัน มันยกไม่ขึ้น ยกมือ ยกมือมันก็หยุดละ
เขากำลังจะเผชิญหน้ากับวิบากกรรมโดยไม่รู้ว่าต้นเหตุคืออะไร
รู้สึกว่าเออมันเจ็บนิดๆไม่ไม่เยอะหรอก ไม่เป็นไรหลังๆมาเดือนสองเดือนที่นี่ มันเริ่มบวม เริ่มเจ็บมันชักจะขัดขัดยังไงบวมแดงขึ้น
โอ้ยพ่อโอ้ยเบาๆหน่อยสิพ่อข้าเจ็บโอ้ย้
เอ ย นี่ข้าแค่แตะเองเบาๆนะเนี่ย
โอ้ย
อืม อืม เขาว่าชักจะไม่ค่อยดีแล้ว หลังเองมันมีอะไรงอกออกมาเลยว่ะเฮ้ย
โอ้ยพ่อพ่อพ่อ
ให้เขาดูให้ เพราะว่ามันอาจจะ งอก เขาบอกว่าดูงอก
โอ้ยโอ้ย ข้าเจ็บจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย เอ้ย
เขาว่าครั้งเนี้ยเองเจ็บนาน เขาว่าเองไปหาหมอดีกว่าไหมอืม
ไม่เป็นไรหรอกพ่อ
ผมไม่ไปแต่มันมันไม่ไม่เหมือนคนเป็นโรคอะไรเนาะ จะไปยังไงมันก็แค่บวมขึ้นเจ็บเฉยๆ
แค่นี้จิ๊บจ้อย เจ็บกว่านี้ฉันก็เคยมาแล้ว พักสักสองสามวันก็คงจะหายแหละ
อะไรไถนาอะไรมันขัดมันเจ็บนะมันเจ็บคล้ายๆกับเส้น เส้นมันมัด มันมันไม่แป๊บหรอกพอเราจะไปมันไปไม่ได้เนี่ยไปไม่ได้เลยรู้สึกว่าเส้นมันจะตึงขึ้นทันทีเลยมันทรมานมันหงุดหงิดเฉยๆแหละ ใครมาใกล้มันก็โมโหแล้ว
โอ้ย มา เดินมานี่ เฮ้ย ข้าบอกให้เดินมาไง คิดจะลองดีกับข้าอีกใช่ไหม ไม่รู้จักเข็ดหลาบเหรอฮะ ได้ คราว
เนี่ย เอ็งเจ็บกว่าเดิมแน่ มานี่ ไม่รู้จักเข็ดหลาบเหรอโอ๊ย
ตีมันเหมือนเดิมล่ะ ผูกใส่ต้นไม้แล้วก็ตีมันมันโมโหเนาะ
คราวนี้ข้าจะเอาเองให้หนักเลย โอ๊ย
ปีสองปีสามปีผมก็ทำมันอยู่อย่างนี้แหละ พอมัน อพยศเมื่อไหร่ก็ ตีมัน
เดินมานี่ หัวบ้าอี
พอโมโหมันไม่มีอะไรหรอก เจออะไรต้องคว้าเอาก่อนฟาดฟาด มันจะได้เข็ดสักที
จะต้องให้ข้าลงไม้ลงมือเดินตั้งแต่ทีแรกก็ไม่เจ็บตัวละ อืม มาเดินตามข้ามา
ต้องขายมัน มันสู้คน ถ้ามันทำมันโอ๊ยผมไม่ อยู่กับมันไม่ได้หรอกวัววัวที่ผมผมตีมัน ขายให้แขกไป ผมผมแต่งงานปีสองสี่ รู้สึกว่ามัน ปีนั้นแหละมันรู้สึกว่ามันจะเก็บขึ้น
สมใจเหนื่อยไหมจ๊ะ
ไม่จ้ะ
สมใจจ๊ะ สมใจว่าเราจะมีลูกกันสักกี่คนดีจ๊ะ
ป้าพี่อย่าพูดเลย ว้าย
โอ๊ยสมใจ
พี่ฉันขอโทษเจ็บมากไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
โอ๊ย
เก็บมาถึง ขั้วขั้วบีนะมั้ง ไม่หายสักทีเลย
พี่พี่เจ็บมานานแล้วนะถ้าอาการยังไม่ทุเลาอ่ะฉันว่าพี่ไปให้หมอดูดีกว่าไหมจ๊ะ
พี่ว่ามันเป็นเป็นหายแบบนี้เดี๋ยวมันก็คงจะหายไปเองแหละจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ นอนดีกว่านะ
จ้ะ
ดึกแล้วไป นอนจ้ะสมใจ โอ้ยโอ้ย
มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
พี่เป็นไงบ้าง
ปีสองห้าผมไปผ่า ตอนผมผ่าเนี่ยมัน มันเหมือนกับเลือดนะตกตกใน อยู่ในถุงดีนะ
คือหมอเขาผ่าออก
ครับเขาก็บอกว่ามันเป็นเป็นฝุ่นเป็นมันเลือดเขาตัดเลย เก็บมาสอง สามปีรู้สึกว่าเอ่อ นึกถึงวัวพอเราเก็บก็นึกถึงมัน
เดิน คิดอยากจะลองดีกับข้าเหรอฮะ
คุมสติตั้งมั่นไว้ให้ดีนะโยมนะ
บอกให้เดินไม่เดินใช่ไหมงัวบ้า คราวนี้ข้าจะเอาเองให้หนักเลย
จะได้ไม่เผลอไปทำอะไรโดยขาดสติเข้า
นี่ นี่แน่
ไอ้ไม้ ถังนั่นน่ะเปรียบเสมือนความโกรธความโมโหในเมื่อเองมองอะไรไม่เห็น ก็จะทำร้ายทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วผลเป็นยังไง
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยพี่รู้แล้ว มันมาเอาคืนพี่ พี่ทำกับมันไว้เยอะ
ใจเย็นนะพี่ใครมาเอาคืนพี่แล้วพี่รู้อะไร
พี่รู้แล้วว่าไอ้ก้อนเนื้อข้างหลังเนี่ยมาจากไหน และทำไมพี่ถึงเจ็บหลัง พี่เคยตีมัน ทำกับมันไว้เยอะ
มันมันคงเจ็บน่าดูแล้วเนาะสามสี่ปีทำมัน ทำอยู่งั้นแหละ
วัวตัวเดิม
ตัวเดิมๆแล้ว เออมันคงจะจะคิดอยู่เหมือนกันว่าเออเราทำให้มันคงมีกรรมจริงๆเนาะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ข้ารู้แล้วข้าเข้าใจแล้ว ว่า มันเจ็บขนาดไหน โอ้ยสาธุ อโหสิกรรมให้ข้าด้วยเถิดข้าจะอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้านะ โอ้ย ขอให้เลิกแล้วต่อกันด้วยเถิด เจ้าพระคุณ
แต่ก่อนไม่คิดถึงนะไม่คิดถึงมันเลย พอหลังๆมานี่เออรู้สึกว่ามันไม่หายเนี่ย
ฉันว่าพี่รีบหาเวลาไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัดเถอะนะ ทดแทนที่พี่ทำกับเขาไว้อ่ะ
จ้ะ
มันเจ็บ เจ็บที่เราตีมันด้วยเนาะ พอเราเจ็บก็นึกถึงมัน มันคงจะเป็นจากมัน วัวละมั้งวะ
อย่างที่ยงเล่ามานะ มันก็น่าจะเป็นไปได้นะ ว่าเขามาเอาคืน
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับหลวงตา ผมว่าจะมาถือศีลปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร จะได้หมดเวรหมดกรรมกันสักที
เออดีดีดี
บอกมันช่วงก่อนก่อนบวชถ้ากูมีเวลากูจะบวชให้มึง ทำบุญให้มึงอุทิศกุศลส่วนกุศลให้มึงเพราะอย่าได้จองกรรมจองเวรกูเลย
ยง พักผ่อนซะบ้างเถอะ หากโหมมากไปอ่ะร่างกายมันจะแย่เอา วันวันอ่ะเห็นแต่โยมนั่งสมาธิสวดมนต์เดินจงกรม วันวันนอนแค่สองชั่วโมงอ่ะ แบบเนี้ยมันจะล้มป่วยเอานะ
บาปกรรมผมมันเยอะครับหลวงตา ผมต้องชดใช้เขา
แผ่เมตตาจิตไว้เยอะๆอย่างน้อยอ่ะความดีอ่ะ ยังเป็นน้ำทิพย์อาบจิตใจให้สงบ และทำให้เป็นสุขได้
ครับหลวงตา
หลังจากนั้นมาผมก็บวชให้มันยี่สิบห้าวันยี่สิบห้าวันผมไม่นอนเลยนะ
ทำไม
จะนั่งสมาธิ อุทิศส่วนกุศลไปให้มันเลย ให้เจ้ากรรมนายเวรมันล้างกันไม่ได้หรอก แต่ มันอาจจะทุเลาได้หลังจากนั้นมาผมก็เริ่มดีขึ้น พอบวชมาเนี่ยมันมันเริ่มหายแล้วมันก็เริ่มหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปแต่ก่อนมันใหญ่เนาะ อ่ะพ่อมันเล็กลงลูกบอกว่าพ่อมันเล็กลงแล้ว ก้อนแข็งๆยุบลงแล้ว
คือเมื่อก่อนนี่จับไม่ได้เลย
จับไม่ได้เลย
เจ็บ
เจ็บ มันก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีแหละสอนให้รู้ว่า กรรมนะมันมีจริงๆไม่ช้าก็เร็ว รับแน่ ใครไม่เชื่อก็ ก็แล้วแต่
เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดีใครจะก่อกรรมทำเข็น ก่อกรรมเช้าได้รับลงทันตอนเย็น อยากให้โลกได้เห็น ความลิขิต
เราได้ตัวใหม่มานี่เราเลี้ยงดูมันยังไงมั่งต่างจากตัวเก่ายังไงมั่ง
แห่งกรรม
ต่างมาตีมันมันกินหญ้าก็บอกว่าเออลูกมึงกินหญ้าเลยลูกเดี๋ยวกูหามาให้มึงมึงกินดีๆนะ กินอิ่มแล้วกูพากลับบ้าน <laughs> พูดกับวัวไปเหมือนคนบ้าแล้วถ้าเรารักมันมันคงรักเรา
ถ้าจะฝึกเขาจะสอนเขา จะตีเขาบ้างแต่มันต้องยับยั้งใจให้ดีว่าขนาดไหนเท่าไหน อย่าให้มันถึงขั้นบาดเจ็บรุนแรงสมัยก่อนมาเห็นเขาไถนานะ วัวควายนี่ยังไงมันก็ต้องเพลียต้องเหนื่อยบ้าง มันก็อยากจะพักอยากจะนอน แต่บางคนนี่ถึงขนาดแทนที่ว่าเออไม้เรียวเดินตีมันเดิน นี่เอาจอบฟันเลยก็มี แล้วแปลกนะเขาบอกบาปกรรมนะ พอเนี้ยคนเนี้ยใกล้จะตายเนี่ยตรงสะโพกเนี่ยเน่าเหมือนตรงที่ฟันไฟเลยแล้วนอนร้องคร่ำครวญ ตอนจะตายนี่ร้องเหมือนวัวเหมือนควายเลยเขาเรียกกรรมมัชรูปมันสร้างรูปคล้ายๆกับแบบนั้นขึ้นมาเลยบาปกรรมเกี่ยวกับเรื่องทรมานสัตว์เนี่ยหนึ่งทำให้อายุสั้น ทำให้ผิวพรรณเศร้าหมองทำให้โรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุร้ายๆมักจะเกิดกับชีวิตเราเรื่อย เพราะฉะนั้นอย่าทำได้ดีที่สุด
ใครเคยก่อกรรมทำเวรไว้ กรรมลิขิต